โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับทุกคนผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วก็เกม Roblox เกมมันมีชื่อว่า New Backroom Mode More หรือเปล่านะที่ผมไม่รู้นะฮะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ หลายคนแน่นอนครับผมหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าววันนี้วันอังคารพี่พี่ ดี วี จี ต้อง cast Minecraft ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะ และนี่อะไรเนี่ยเราสงสัยผิดก็แน่นอนครับหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าพวกเธอทำอะไรมานอนอะไรกันตรงนี้เนี่ยตายป่ะนะฮะฮะก็คือเมื่อหลายหลายคนอาจจะงงใช่ไหมสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าววันนี้วันอังคารนี่พี่ ดี วี จี แค่ต้อง cast Minecraft ตอนวันอังคารไม่ใช่เหรออ่าไม่ใช่นะฮะผมพอดีผมจะชดเชยนะครับผมวันที่ไม่ได้ cast นะครับโอ้ยเจอเลยเหรอโอ้โหครับผมก็คือผมมามาทำแบบชนิดว่า วันนี้ผมมาชดเชยนะครับ ที่ไม่ได้ cast นะครับผมเพราะว่า เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อสามสี่วันไปกรุงเทพนะฮะก็เลยไม่ไม่ว่างอะเนาะก็แน่นอนครับสำหรับคนติดตาม DVG Channel Review and Tour Variety ก็น่าจะรู้นะฮะผมตรงมันหมอบยังไงนะ เวลาหมอบ ไม่ได้ หมอบยังไงอะแล้วแล้วมันหมอบยังไงมีตรงนี้ตรงนี้เราไม่ได้ไปมินเนี่ยนทำอะไรเราไหมน่ะบานาน่าบานาน่ามาให้เฮ้ยทำอะไรเราไหมน่ะบานาน่าทำอะไรเราไหมมันทำเราจริงๆด้วยเก็ตเก็ตอะไรอย่าบอกนะว่าเราได้อะไรมาอีกตอนนี้อ๋อตอนนี้ที่เราได้มาเราก็ได้เจ้าเชรคมีเจ้านี่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อกี้เราได้อะไรอ่ะ มีดอร่าด้วยนะฮะเพนนีไว้หรือเปล่าเนี่ยฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นแจ็คกี้นะฮะฮะมีอแมนด้าด้วยเหรอ สกูบี้ดูก็มี My Little Pony ก็มี Powerpuff Girl ก็มี โอ้โหการ์ตูนวัยเด็ก <laughs> การ์ตูนวัยเด็กกูไปหมดอะไรอ่ะนี่ไม่รู้นะครับกดก่อนอ๋อมีกุญแจด้วยฮะเก็ตมันเลยกุญแจพาเราไปไหนอะหน้ายิ้ม โอ้ อะไรอ่ะ อุ้ย run run วิ่งวิ่ง วิ่ง เรียบร้อยนะ ตายพอ ได้เจ้าดอร่าได้ดอร่ามาแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ ที่หายไปต่อหน้าต่อตา ต้องมีอะไรอีกแน่ๆนะฮะ ไง วิ่งกลับไปเลยนะแก เฮ้ยมันหมอบยังไงอะหมอบยังไงอะเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมอบยังไงอะเดี๋ยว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  หมอบยังไงอะ มีวิธีหมอบไหมเนี่ย เออ หมอบลงยังไงเราไม่มีบอกเลย แล้วมันหมอบลงยังไงไม่มีบอกไม่มีบอกเลยเหรออ่าลองกดมั่วๆดูแล้วกันนะ ผมจะลองกดมั่วๆดู เออ อ๋อซี มา มาตรงไหนโอ้ ชิปชิปชิปกดซีกดซีวิ่ง โอเคเราจะล่อ ล่อมาก่อนมาเลย run อ๋อนี่ไงอีกอันนึง ได้แล้ว ดี ไหน มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วครับผู้ชม yes จะมีอันนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว ขอบใจมากนะฮะ อันล็อกได้แล้ว เกม เกม โอ้ turn around turn turn around X E X E X E Adventure ไปก่อนได้ ได้ โอ้พิกกี้พิก กี้ พิก โอ้ เยาเยาเยา เอ้ตรงนี้เราไปแล้วไม่ใช่ เวเว เว เว เสียงห้องสวดมนต์โคตรน่ากลัวเลยคุณผู้ชม นะครับผม เดี๋ยวมันทัน ไว้ดึงออกแล้ว นะครับคุณผู้ชม ผมว่าแมปนี้เนี่ยผมเล่นมามานานแล้วนะฮะคุณผู้ชม Character ตอนนี้ผมได้เอ่อ มีหลายตัวเลยนะเนี่ยฮะ สุ่ม ก็สุ่มตัวนี้ได้นี่หว่าเติมไป เราได้นี้ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ว้า ฟินฟินฟินเดี๋ยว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  กุญแจสีสี สีชมพู ไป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 เฮ้ย โอ้ตรงนี้เรามาแล้วนี่หว่าไป ฟิน ขอโทษขอโทษนะเพื่อน โอเค แล้วเราไปตรงไหนได้บ้างนะ โอ้มีทางลงมีทางลงผู้ชมมีทางลง ไปทางลงเลยอืม เดี๋ยวผมแคสเกมอยู่ โอ้โอ้มีอีกอันนึงคุณผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณผู้ชมเอาใหม่ เฮ้ย ไป ไปหนานั่นก็ จะได้ไหมเนี่ยฮะเฮ้ย อ่า มาคราวนี้คราวนี้คราวนี้อ้าวเฮ้ย ได้แล้วเย่ได้แล้ว ยังตอนนี้ โอ้ อ้าว เฮ้ยกลับไปยังไงอ่ะ ฮะ จมกลับไปยังไงอ้าว ฮะ เสร็จ เสร็จไปก่อนนะฮะ เป็น นี้ก็จะเป็นอะไร เดินมาตรงนี้แล้วมันจะเป็นอะไร Shrek Shrek ฟิก Shrek อย่างว่าจะไปที่ไหนอ่ะ โอ้ โอ้เออนั่นไง เออ เอออ้าว อ้าว โอเคคุณผู้ชมครับผม แมปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมครับแมปมีประมาณนี้เนาะก็โอเคฮะ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับผมก็โอเคกับวิดีโอผมก็โอเคครับผมอย่าลืม คอมเมนต์ด้วยนะครับ